สวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้ วันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึก อมรินทร์นะครับในช่องอมรินทร์ ทีวีช่อง สามสิบสี่ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะถ่ายทอดกันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะที่ เวทีราชดำเนินนะครับ ซึ่งก็จัดโดยป๋าชุน <coughs> สำหรับรายการ สำหรับรายการอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์นี่ผมเองก็พากย์ให้กับสมาชิกฟังด้วยนะครับนะเป็นช่องสุดท้ายของสัปดาห์นะครับนะก็ ก็วันนี้สมาชิกก็ร่ำรวยกันไปครับนะใครที่ฟัง YouTube ผม มวยสองช่องวันนี้ก็คงจะสบายสบายกันไปด้วยสมาชิกผมก็ร่ำรวยกันไปด้วยนะครับนะพรุ่งนี้ก็มาว่ากันใหม่ครับนะสำหรับรายการอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ทีวีซึ่งเป็นช่องสุดท้ายของสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ผมเองก็จะเน้นกันสุดๆเช่นเดิมนะครับนะเพื่อที่จะปิดท้ายกันให้สวยงามนะครับตามภาษามวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับนะก็มีผิดมีถูกนะแต่ว่าโดยส่วนมากถ้าเกิดว่า มวยไม่เปลี่ยนถอนแทนกันมากนี่ก็ผลงานก็ค่อนข้างที่จะเสียเสถียรมั่นคงนะครับนะก็ตามที่วางไว้ก็คือผิดไม่เกินหนึ่งของแต่ละช่องนะครับนะในการชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับเราเล่นก่อนเราได้เปรียบก่อนนะครับนะมวยยังไม่ชกนะใครก็ใครก็เล่นกับเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามวยชกไปแล้วนะครับมวยชกไปแล้วนี่ทุกคนเห็นเหมือนกันนะเวลาเราจะไปเล่นมันก็จะยากนิดนึงนะแล้วก็จะต้องไปบัฟราคากันนะแต่สำหรับสมาชิกผมนี่ก็มีการวางแผนการลุ้นการเชียร์ให้กันตลอดเลยนะครับนะสำหรับการ วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกผมยืนยันกับทุกท่านทุกครั้งเลยครับว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วนะครับนะผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรใครจะแพ้การชนะอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมวิเคราะห์มวยแล้ว เกิดข้อผิดพลาดไม่ได้รับการชูมือในท้ายที่สุดนะครับผมก็ขอให้ท่านอย่าได้เสียกำลังใจครับนะเพราะว่ามวยมีตลอดนะเดี๋ยวผมก็มาวิเคราะห์ใหม่ นะวิเคราะห์กันให้หนักขึ้นวิเคราะห์กันใหม่เพื่อไม่มีการผิดซ้ำนะครับ สำหรับท่านใดที่คิดว่าเมื่อฟังผมแล้วก็ได้ประโยชน์สามารถที่นำไปลุ้นไปเชียร์ได้จริงนะข้อมูลจริงข้อมูลมีประโยชน์นะเชื่อถือได้ครับนะก็อย่าลืมครับนะกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้อัพลง ให้ตลอดนะครับนะสำหรับสัปดาห์นี้นี่ก็ลงห้าคลิปนะสัปดาห์นี้ลงห้าคลิปตามที่บอกไว้คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้านะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าเหตุที่ลงคลิปนี้ช้าเนื่องจากว่ามวยเปลี่ยนถอนอยู่ตลอดเวลานะครับนะตอนนี้ คู่มวยที่ผมนำมาวิเคราะห์ลงคลิปนี้ก็ถือว่าได้อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับนะอัปเดตล่าสุดแล้วถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนถอนอีกก็คืออาจะ จะเป็นอาจจะก่อนชั่งแล้วนะครับนะนักมวยจะมาชั่งน้ำหนักแล้วอย่างนี้นี่ก็ผมก็ไม่ได้เข้ามาแก้ไขแบบไหนอย่างไรนะครับนะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับ วันอาทิตย์เช้าพรุ่งนี้ก็อย่าลืม วิเคราะห์ฟันธงนะฟันธงหลังช่างมวยช่องเจ็ดนะซึ่งผมก็จะทำคลิปให้ ลุ้นให้เชียร์กันอีกหนึ่งคลิปว่าหลังหลังชั่งน้ำหนักแล้วนี่ผมชี้ตัวเล่น ตัวไหนแบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะว่าผมนี่ลงแข่งขัน ชิงแชมป์มวยเซียนมวยเจ็ดสีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเน้นกันเต็มที่เลยนะครับนะยังไงก็กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้นะครับนะก็เพื่อจะไม่พลาดนะครับนะไม่พลาดเมื่อผมได้ลงคลิปให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจที่ให้กันมาตลอดนะครับนะก็ ถ้าผมชี้ตัวเล่นก่อนชก หลังชั่งก่อนชกชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องใดก็ตามก็จะรับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ พักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube นะครับนะมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกนี่ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยนะครับนะซึ่งผมก็ได้รับการสนับสนุนด้วยดีนะครับได้รับการสนับสนุนด้วยดี เข้ามาช่วยเหลือดูแลกันนะครับเพื่อให้วงการมวยของเราเดินต่อไปได้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้การพากย์มวยในเวทีนั้น ค่าใช้จ่ายนั้นสูงมากๆครับนะ ค่าตั๋ว หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับนะก็มีค่าน้ำมันรงค่าน้ำมันรถอีกเนี่ยค่าเดินทางทุกอย่างเพราะว่าผมไม่ได้ทำพักยกนะครับ แต่ว่าพากย์มวยในเวทีนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับไม่มีตัวช่วยหน้าตู้ก็อย่าลืมนะครับมวยหูเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะมวยหูรายสัปดาห์ก็สามร้อยบาท ฟังกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ทุกช่องนะครับนะแล้วก็ลายเสียงธรรมดาก็สี่ร้อยบาทลายเสียง วี ไอ พี เดือนละเจ็ดร้อยบาทภาคด้วย ห้าจี นะครับความไวใกล้เคียงกับมวยหู แล้วก็มวยหู วี ไอ พี นะมวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีก็ สองพัน บาทนะครับนะสนใจสมัครบริการกันได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก การันตีว่าเมื่อเป็นสมาชิกแล้วจะได้รับการดูแลอย่างดีจากผมและก็ทีมงานนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสิริโชคสพงอมรพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทิพย์พงศ์นะครับนะสำหรับมวยคู่นี้นี่ จะชกกันที่พิกัดน้ำหนักนี่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยมาแทนนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยมาแทนนะครับก็สำหรับทางด้านของสิริโชคนี่เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบู๊บุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่า เป็นมวยที่เดินมวยได้ถอยมวยเป็นนะ แล้วก็ดูว่าอาจจะชกวงในจะเก่งวงนอกอาจจะชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมเลยอาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาเป็นกับซ้ายหน้านี่ออกได้ดีนะหมัดศอกออกพอใช้ได้ครับนาทีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีนะเป็นมวยที่ขยันอาวุธตลอดเกม เดินมวยก็ดุดัน นะเดินมวยดุดันเดินมวยดุดันขยันอาวุธแล้วก็มีอาวุธนำด้วยนะครับนะเตะต่อยนำตั้มรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวหมุนบิดกระชากลากตีนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับนี่ทั้งสมองโมเดลหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดงสีโชคนี่ก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรจากจังหวัดขอนแก่น ชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสัก สิบห้า ครั้งเคยแพ้น็อกให้ทางด้านของผู้ชกในเวทีเมืองกรุง สาม ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามยกที่สี่นะครับแล้วก็ ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะเป็นมวยที่ชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะวงในนี่พลัมรัดมาตีแข่งขันกันตลอดเกมเลยนะแล้วก็ผลงานกำลังดีครับนะตอนนี้ก็ชนะมาแล้วสามไฟต์ติดต่อกันนะครับ สำหรับทางด้านของสิริโชคนี่จะเป็นนักมวยที่ตัวยืนในรายการนะครับนะเพราะว่ารายการเดิม ที่ชกเดิมกับทางด้านของ รายการเดิมจะชกกับทางด้านของฤทธิเดชเพชรศรียานี่จะชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ แต่วันแต่พรุ่งนี้ ทางด้านของผู้ชกนี่ถอนแล้วก็มีมวยมาเสริมแทนนะครับก็ให้สังเกตว่าปกติมวยมาเสริมแทนนี่จะต้องเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเวทขึ้นไปนะตอนแรกนี่ตั้งไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสองกับคู่ชกเดิม แต่ว่าพอคู่ชกคนใหม่มาก็ปรากฏว่าลดน้ำหนักมาอีกหนึ่งปอนด์ครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นหมายความว่า ทางด้านของคู่ชกนั้นมีรูปร่างที่เล็กกว่าแล้วก็ชกเวทเล็กกว่าอย่างแน่นอนเพราะว่าปกติมวยมาแทนนี่จะมาน้ำหนักเยอะแต่ว่า ทางด้านของคู่นี้นี่ทางด้านมวยมาแทนมาน้ำหนักน้อยนะครับ <coughs> สำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปพงศ์ซึ่งเป็นมวยแทนนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือผู้ผลเข่าในครับลูกรับแรกกับการอาวุธของผู้ชกก็ถือว่าทำได้ดีชกตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกมากกว่าเดินมวยนะครับ อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าได้ดีหน้าหมัดต่อแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับติดใจต้องซ้ายต้องขวาจังหวะนอกนี่จะวุธว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าอาวุธมวยไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับ ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวนะแต่ว่าลูกขวางหน้ายังไม่เก่งยังไม่ค่อยมีขวางหน้าเท่าไหร่นะมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับนี้ตัวสมองโดยหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ก็แตกต่างกันประมาณสัก หกเจ็ด เซนนะครับนะก็เป็นมวยขวาด้วยนะครับนะเป็นนักชกจากบุรีรัมย์เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็คือ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ก็คือตกรอบมวยปูนเสือช่องเจ็ดมานะครับนะตกรอบมวยปูนเสือมา ก็มาชกเป็นมวยแทนนัดนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ก็ดูว่าเพิ่มเวทขึ้นมาเยอะมากนะครับนะถึงเจ็ดปอนด์เลยทีเดียว ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า ครั้ง เคยชนะน็อกคู่ชกหกครั้งในยกที่สาม ยกที่สี่มากที่สุด แล้วก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงเจ็ดครั้ง เป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่ถึงหกครั้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่พอที่จะอนุมานได้ว่าเป็นมวยเก่งสามยกนะครับ เพราะมีสถิติการแพ้น็อกในยกที่สี่มากที่สุด จากการแพ้น็อกในเวทีเมืองกรุงเจ็ดครั้ง แพ้น็อกยกที่สี่ถึงหกครั้งเลยนะครับนะ ก็สามยกก็คงจะคู่ขี้สูสีนะ ปลายๆนี่ดูว่าน่าจะเป็นรองครับนะ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้นี่ ทางด้านของเพชรแพทนี่จะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างแล้วก็เวทการชกนะ ปกติชก หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไม่เกินนี้ ส่วนทางด้านของฝ่ายแดงจะชกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อยู่ประมาณนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นชกเวทใหญ่กว่าคนละชุด หกเจ็ด ปอนด์เลย เพราะฉะนั้น เมื่อพิจารณาในทุกประเด็นแล้วก็ยังชอบที่ทางด้านของสีโชคสพงษ์อมรนะครับ ดูว่ามีโอกาสที่จะลุ้นหล่นหนับนับนกได้ด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดว่ามีการนกเกิดขึ้น ผมยังเชื่อว่าทางด้านผมยังเชื่อว่า ทางด้านของโชคจะมีสถิติจะมีโอกาสมากกว่านะครับนะจะมีโอกาสมากกว่า ชี้ตัวเล่นนะครับนะชี้ตัวเล่นก็ยังชอบที่ทางด้านของสีโชคสมมรให้ทางด้านของสีโชคมีโอกาสที่ชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวเล่นก่อนชก ก่อนช่างหลังช่างก่อนช่างนี่ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสีโชคสพงษ์อมรนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินลาวสตาร์เกียรติพงยศนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงมวยสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวถือว่าถือว่าชกเวทใหญ่กว่าด้วยนะครับนะก็คงได้ได้ได้ใหญ่นิดเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่เป็นเดินหน้าท้าชน บุกสู่ดุดันยันห้ายกระบุของผู้ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะอาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ออกได้ดีหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหนี่ยมนอกหักลำเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดี ทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดห้ายกเลย นะประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวมาเด้งสู้ก่อนในก็ถือทำได้ดีกดแขนไม่คู่ชกขึ้นคอนั้นทำได้เก่งเลยคู่ชกนี่จะเข้าถึงตัวยากนะเข่าในนี่จะเด้งสู้เด้งโต้ตลอดเลยแล้วก็ วงในนี่ก็ดูว่าจะไม่ค่อยเป็นรองเท่าไหร่นะแต่ว่าบางครั้งบางคราวนี่ก็ไม่ค่อยสู้ในเท่าไหร่เช่นกันนะแต่ถ้าเกิดว่าตีโต้วงในก็ถือว่าทำได้ดีก็สมองมวยดีครับปวดจิตไปเจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทางด้านของ ฝ่ายแดงนี่ ลูกเตะขาเจาะยางขว้างกระจกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะอาวุธมวยก็หนักแรงนะชกเวทเกกว่าก็ชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นัดนี้มาชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เพราะฉะนั้นรูปร่างน้ำหนักเวทอะไรในทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรนำชัยนี่ก็ ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสักห้าครั้งนะครับนะก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะดูว่าจะบางกว่าแล้วเพราะว่าชกเวทเล็กกว่าชกไม่เกินหนึ่งร้อยสองปอนด์นะนัดนี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ก็ดูว่าในเรื่องของน้ำหนักนั้นจะเสียเปรียบนะครับนะทรงมวยก็ไปเดินหน้าท้าชนเตะขาเจาะยางขว้างกระจกต่อยหมัดฟันศอกลุ้นหลับนับรับได้ก่อน อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ออกได้ดีนะหมัดศอกก็ดูออกตลอดทีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งนี่ก็ดูว่ายังเป็นรองทางด้านของผู้ชกเล็กน้อยแล้วก็เป็นมวยที่ไม่ค่อยมีเหลี่ยมนะสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวเล่นสู้เขาในก็ถือทำได้ดีล็อกคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะมีหมัดมีศอกออกสวนสู้ครับนะสมองไม่ดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นมวยที่เก่งในสามยกนะยกสี่ยกห้านี่ปลายปลายนี่บางครั้งบางคราวนี่ผมก็เห็นว่ามียุบมีย่นนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของลาวสตาร์เกียรติธงยศนี่ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับนะจาก พี่น้องลาวนะเป็นพี่น้องลาวของเรานั่นเองนะครับนะ สมาชิกกลุ่มลายผมมวยหูผมนี่ พรุ่งนี้ก็จะได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับว่าพี่น้องลาวของท่านขึ้นชกนะถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศนะ ทั่วโลกด้วยนะครับสามารถรับชมได้ที่ประเทศลาวก็จะได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับก็ข้อเสียเปรียบก็คือตัวเล็กกว่าแล้วก็ชกเวทเล็กกว่านะชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสักห้าครั้งก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันมวยคู่นี้ก็คงจะชกกันครบห้ายกนะครับคงจะวัดกันที่ วัดใจกรรมการอ่ะก็คงจะคู่ที่สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะแต่เมื่อเมื่อผมพิจารณาว่ามวยชกกันห้ายกกันมวยที่ตัวใหญ่กว่าชกเวทใหญ่กว่าย่อมได้เปรียบนะครับนะเพราะว่าปลายปลายย่อมได้เปรียบปล้ำกันไปปล้ำกันมาฟัดกันไปฟัดมาเพราะมวยทั้งคู่นี่ไม่ได้เป็นมวยฝีมือนะครับนะเป็นมวยที่ใช้พละกำลังเข้าต่อสู้ห้ำหั่นกันมวยที่ตัวใหญ่กว่าชกเวทใหญ่กว่าสามารถยืนระยะมั่นคงกว่าจะมีโอกาสชนะมากที่สุดในยกท้ายๆนะครับนะเมื่อพิจารณาในทั้งประเด็นแล้วก็ยังชอบไปทางด้านของเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับซึ่งตัวใหญ่กว่าชกเวทใหญ่กว่าชกร้อยเจ็ดอ่ะนัดนี้มาชกหนึ่งร้อยสี่ส่วนทางด้านของชกนี้ชกแต่มวยร้อยสองปอนด์หนึ่งร้อยปอนด์ร้อยสองปอนด์นัดนี้มาชกร้อยสี่เพราะฉะนั้นดูว่ารูปร่างนี้ทางด้านของเพชรนำชัยได้เปรียบแน่นอนนะครับนะก็ให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชิตเล่น ก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านประแดงโชคดีแม็กจันดีพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้องแชมป์สนามปีกไม้มวยคู่นี้ก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับนะเป็นมวยเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าแต่ว่าเป็นการเสริมแทนก็จริงนะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมีรายการชกกันครับนะมีรายการชกกัน มีรายการชกกันที่เวทีลุมพินีก็คือวันนี้มีรายการสืบทอดน้ำไทยนะ แล้วก็พิกัดน้ำหนักก็คือหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เช่นกัน เพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ไม่ใช่มวยที่ไม่ใช่มวยที่มาแทนกันแบบไม่มีรายการนะครับนะทั้งคู่มีรายการชกกันวันนี้แต่ว่าเลื่อนไปชกวันพรุ่งนี้คู่รองที่ช่องอมรินทร์สามสิบสี่นั่นเองนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงโชคดีนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างกำยำลำสันหนาตันใกล้เคียงกันเลยนะแต่ว่าเสียเปรียบผู้ชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็เดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกเตะขาเจาะยางขว้างจบแต่หมัดฟันศอกลุ้นหลั่นหลับนับนับไปก่อนอาวุธมวยนี่ก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกเลยนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไว เหลี่ยมนอกหักลำทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเดินมวยดุดันขยันอาวุธตั้งแต่ต้นเกมนะขึ้นไปนี่ขยันเลยครับนะออกอาวุธเลยนะประกอบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปทั้งสู้กันในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวแต่ว่าไม่ค่อยชอบวงในมากนักเท่าไหร่นะมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับนี่คือสมองมวยหัวจิตหัวใจก็ถือว่ามั่นคงปลายปลายนี่ก็ถือว่า มั่นคงนะปลายปลายถือว่ามั่นคง ข้อมูลทางด้านเทคนิคของโชคดีแม็กจันดีก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรจากศรีสะเกษนะซ้อมที่สันติมวยไทยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสี่สิบครั้ง เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง เก้า ครั้งเป็นการชนะในยกที่สามยกที่สี่มากที่สุดนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกแค่ทางของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามยกที่สี่เช่นกันนะแล้วก็ ช่วงนี้ก็ชกอยู่สม่ำเสมอกว่านะครับสำหรับทางด้านของโชคดี ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้องแชมป์สวนปีกไม้นะครับก็ เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยเพชรเดินหน้าท้าชนบุกสู่ดุดันยันห้ายกแต่ว่ารับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะแข้งซ้ายแม่นขวาหน้าออกได้ดีมาต่อยแม่นศอกอันตรายครับตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกอาวุธว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งนี่ก็ดูว่าจะเป็นรองแต่ว่าอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะครับนะประกบในไม่ค่อยชอบมากนักทั้งคู่อ่ะทั้งคู่ก็ไม่ค่อยประกบในก็คงจะสู้กันวงนอกนะครับนะกดแขนและแขนแต่ตัวได้สู้กันในก็ถือว่าทำได้ดีนะแล้วเข่าในก็มีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยด้วยนะครับนะก็มี หัวจิตหัวใจนี่หัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของน้องแชมป์นี่ก็เป็นก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับนะสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรเท่ากันนะจากโคราชนะครับ ชกมวยเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักสามสิบครั้งนะเคยชนะน็อกคู่ชกสิบเอ็ดครั้งในยกที่สองยกที่สามสี่มากที่สุดนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี้เคยแพ้น็อกเพียงหนึ่งครั้งนะ เมื่อคู่นี้ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะแดงขวาน้ำเงินซ้ายนะครับนะก็ไปไล่ดูการชกของทางด้านฝ่ายแดงครับว่าจะแพ้มวยซ้ายหรือไม่ก็ปรากฏว่ามีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะครับนะก็ถือว่า ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีแล้วก็ไม่แพ้มวยซ้ายนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับนะเมื่อพิจารณาในเรื่องของการเคลื่อนไหว อะไรต่างๆแล้วก็ยังเห็นว่าทางด้านของน้องแชมป์นี่ ภายในระยะปีสองปีนี่เพิ่งจะชกเพียงครั้งเดียวครั้งล่าสุดนี่เองนะครับนะแพ้ทับทิมทองไปตอนนั้นนี่ก็ดูว่าจังหวะยังช้าอยู่นะครับนะยังช้าแล้วก็การตัดสินใจนี่ยังไม่แน่นอนนะครับนะยังออกลูกลังเลยึกยึกยักยักนะครับไม่แน่นอนแล้วก็ปลายๆก็ยังสภาพร่างกายยังไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนทางด้านของโชคดีแม็กจันดีนี่ก็โชคดีสม่ำเสมอกว่านะครับนะได้ได้เขาเรียกว่าได้หายใจไปแล้วอ่ะนะภาษามวยก็ถือว่าได้หายใจไปแล้วแล้วก็จังหวะการออกอาวุธว่องไวกว่ารวดเร็วกว่าไม่แพ้มวยซ้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าน่าจะมีราคามีราคาให้ออกนำก่อนนะมีราคาออกนำก่อนเราก็แต่งตัวบังทุนกินสองข้างได้ก่อนนั่นเองนะครับนะคู่นี้ก็คู่ขี้สูสีกันนะพิจารณาในทุกประเด็นแล้วก็ให้ทางด้านของโชคดีแม็กจันดีครับนะมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้อัตราสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ตัวเล่น ก่อนช่างก็ยังชอบไปทางด้านของโชคดีแม็กจันดีนะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่ที่สี่ของรายการในวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรสมหมายสอสมหมายพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำมันโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาว ใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะอาวุธมวยไทยนี่ก็ถือว่าแม่นยำทุกลูกนะครับนะแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดต่อแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้เก่งนะ เดินมวยก็มีอาวุธนำครับเตะต่อยนำปั้มรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวเด้งสู้เข้าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกเลยนะเป็นมวยที่ขยันกว่าออกอาวุธมากกว่าแต่ว่าเหลี่ยมตัวนี่จะเป็นรองนะครับนะมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับนี้ติดสมองมวยดีหัวจิตใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรสมหมายนี่ก็ชกปฏิมกรุงมาก็ประมาณสักสี่สิบห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกเจ็ดครั้งในยกที่สามสี่มากที่สุดและก็เคยแพ้น็อกอาจารย์ของคู่ชกในเวทีกรุงสองครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามทั้งสองครั้งปัจจุบันอายุยี่สิบสี่ปีแล้วนะครับแล้วก็มาจากจังหวัดลำพูนนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินโชคเรืองฤทธิ์ปรักบุญนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องนะตั้งรับตามทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับตัวถือว่าทำได้ดีเลยนะเป็นมวยชกข้างเชือกนะครับนะชกมวยจุกจิกคู่ชกจะเข้าถึงตัวยาก อาวุธหลักๆในแข้งซ้ายแม่นกับขวาหน้าออกได้ดีนะหมัดต่อแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีกว่า ประกบในนี่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากดแขนแม่คู่ชกขึ้นคอนี่ก็ถือทำได้เก่งเด้งเข่าในโต้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวนะแต่ว่า เข่าในนี่ไม่ค่อยเด้งโต้เท่าไหร่นะไม่ค่อยตีโต้เท่าไหร่แต่ว่ามีเหลี่ยมนะเข่าในนี่จะใช้เหลี่ยมหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีมีหมัดมีศอกออกสองสู้อันตรายครับเนี่ยติดสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของ โชคเพลิงฤทธิ์นี่ก็ปัจจุบันอายุยี่สิบสี่ปี โชคปฏิบัติกรุงก็ใกล้เคียงกันก็ประมาณสักสี่สิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งเป็นการแพ้น็อก ในยกที่สามมากที่สุดถึงสามครั้งเลยนะครับ เป็นการแพ้นกในยกที่สี่นะครับในยกที่สี่ถึงสามครั้งแล้วก็ยกที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ผลงานล่าสุดนี่ก็แพ้มาสามนัดติดต่อกันแล้วครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน มวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วสี่ครั้งนะมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วสี่ครั้งก็ ครั้งที่หนึ่งนี่ครั้งที่หนึ่งนี่ทางด้านของเพชรสมหมายเป็นฝ่ายชนะครั้งที่สองนี่เพชรสมหมายเป็นฝ่ายชนะนกในยกที่สี่นะก็คือยำใหญ่กรรมการตัวบนจับแพ้นะครับนะครั้งที่สามก็เป็นทางด้านของโชคฤทธิ์ชนะคะแนนแล้วก็ครั้งที่สี่ทางด้านของโชคเฟืองฤทธิ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนนัดนี้มาเจอกันเป็นนัดที่ห้านะครับนะสำหรับทางด้านของเพชรสมหมายนี่ก็ก็ถือว่าช่วงนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีนิดหนึ่งนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินในฟอร์มกำลังแย่นะครับนะฟอร์มกำลังไม่ดีเท่าไหร่นักมวยก็คงจะขาดความมั่นใจเพราะว่าแพ้แต่ละทีนี่เสียเดิมพันไปด้วยนะครับนะแพ้นกมา โดนศอกแพ้นกแล้วก็ ครั้งหลังนี่ก็เสียเดิมพันนะครับนะเพราะว่าเจ้าข้าในติดซองถอยนะชกมวยสมัยใหม่ซองถอยเยอะนี่ไม่ได้เปรียบแล้วนะครับนะไม่ได้เปรียบแล้วนะก็ดูว่า บรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีอะไรต่างๆนี่จะบีบพอสมควรถ้าเกิดว่าทางด้านโชคฤทธิ์ยังมาถอยเหมือนเดิมนะครับนะก็พิจารณาในทุกประเด็นแล้วก็ยังชอบที่ทางด้านของเพชรสมหมายสอสมหมายครับนะมีโอกาสที่จะชนะอันนี้เนี่ยตามสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมผมให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามวยคู่นี้มันเป็นเป็นการชิงจังหวะชิงเหลี่ยมกันนะอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะมีจังหวะที่ดีต่อกันดีกว่ากันนะครับนะใครจังหวะดีก็มีโอกาสที่จะชนะสูงนั่นเองนะครับนะแต่ดูว่าสภาพร่างกายสภาพจิตใจทางด้านของเพชรสมหมายสอสมหมายดีกว่านะครับ ชี้ตัวเล่นก่อนช่างก็ยังชอบที่ทางด้านของเพชรสมหมายสอสมหมายนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่นะครับสำหรับรายการช่องอมรินทร์นะก็มีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนนี่ผมก็อัปเดตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรสมาชิกก็ฟังในสายผมอยู่แล้วนะครับนะเพราะผมพากให้กับสมาชิกอยู่แล้วนะครับก็ยืนยันกับทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ทุกครั้งนะครับว่าการวิเคราะห์มวยขึ้น YouTube ของผมนั้น ได้ตั้งใจวิเคราะห์ทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถนะครับนะมวยจะ ชนะจะแพ้จะชนะกันแบบไหนอย่างไรไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามวยผิดก็อย่าได้เสียกำลังใจครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ใหม่นะจะมาวิเคราะห์ให้ใหม่เพื่อที่จะไม่ให้ผิดซ้ำนะครับนะเพราะว่าการทำงานของผมนั้นไม่ไม่เคยมีไม่เคยด้อยไปกว่า มาตรฐานที่วางไว้นะครับนะ มาตรฐานไม่เคยลดลงสมาชิกก็ไม่เคยลดลงด้วยเช่นกันนะครับนะสำหรับท่านใดที่ อยากรู้ว่าผมพากย์มวยแบบไหนอย่างไรก็มีคลิปลงให้อยู่นะครับนะสำหรับคลิปที่ การพากย์มวยนะครับนะ ร้อยละแปดสิบนะร้อยละแปดสิบเมื่อฟังผมพากย์มวยนี่ก็ตัดสินใจสมัครได้เลยครับนะไม่ต้องคุยไม่ต้องถามอะไรกันมากนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่นำคลิปการพากย์มามาขึ้น YouTube นี่ก็ถือว่าได้ประโยชน์มากๆครับนะเพราะว่าเราจะพูดแบบไหนก็ได้ครับนะ คนที่เขาเชื่อเนี่ยอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีคลิป มีคลิปการพากย์มามาให้ฟังนะครับ มีคลิปการพากย์มาให้ฟังนี่ ทุกคนที่ฟังผมพากย์แล้วก็ให้ความสนใจกันพอสมควรนะครับนะแล้วก็ จะตัดสินใจสมัครได้ง่ายขึ้นนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณ กำลังใจครับนะที่ให้กันมาตลอดนะครับนะสนับสนุนกันมาตลอดนะครับนะก็ถ้าผมชี้ตัวเล่นก่อนชกหลังชั่งชนะ สี่ศูนย์ ในแต่ละช่องก็จะได้รับโบนัสทันที หนึ่งกำปั้นนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนในเวลานี้นะครับนะก็ทำให้วงการมวยของเราในสามารถเดินต่อไปได้นะครับนะพรุ่งนี้ก็สนับสนุนให้ทำคลิปหลังช่างช่องเจ็ดด้วยนะครับสำหรับพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับหน้ามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็แอดไลน์ไปที่แอดพักยกนะครับ P A K Y O K O K เจ็ดเจ็ดนะครับนะก็อยากจะนุ่นอยากจะเฮียก็ตามสบายนะครับนะ <coughs> ก็ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยก็มวยหูเดือนละ หนึ่งพัน บาท มวยหูรายสัปดาห์ละ สามร้อย บาทนะครับนะรายเสียงธรรมดา สี่ร้อย บาท รายเสียง วี ไอ พี พักด้วย ห้าจี ความเร็วใกล้เคียงกับมวยหูก็เดือนละ เจ็ดร้อย บาทนะครับนะมวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ สองร้อย บาทเอ่อเดือนละ สองพัน บาทนะครับน่าสนใจแบบไหนอย่างไร ก็สามารถติดต่อสมัครกันได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก การันตีว่าเมื่อเป็นสมาชิกกันแล้วก็จะรับการดูแลอย่างดีจากผมและก็ทีมงาน